ฮะ อ่า มันมีไข่ยัง มีไข่ยัง
ก็เลี้ยงหลานเนี่ย3 คนเนี่ย
อ๋อแล้วมีไข่แล้ว
มีแล้วค่ะ
เออก็จะให้แล้วหน่อย
กิจอันเป็นกุศล สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่เดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกลที่องค์ใหญ่ ไหว้พระพุทธชินราช ในพระอุโบสถ ไหว้หลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง
เป็นไงเห็นเลขอะไรบ้าง
2 2 179แน่นอนครับ
อ๋อเอ้ย179เลขพญานาคนะ
2 5 2 2 5 5 2
อืม อ๋อได้เลข29เหมือนกับนี่เลยใช่ไหม
ครับ
เลขธูปเลย
ทำบุญหน่อยมาจุดเลขอีกครับ แล้วก็
ได้เช็คได้โชคลาภจากที่วัดแห่งนี้กี่ครั้งแล้วครับ
สามงวดแล้วครับสามงวดแล้ว
อืมสามงวดติดเลยเหรอครับ
สามงวดติดเลยครับ
อืม
<laughs> แต่ก็ วันนี้เราก็ได้เลขแบบ จุดธูปแล้วก็จับล้วงไข่เป็นเลขใกล้เคียงกันนะครับ ก็
อืม
<laughs> เอาไว้เป็นกำขวัญกำลังใจช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องหาที่พึ่งทางใจอย่างนี้แหละครับ เรา เศรษฐกิจแบบนี้ตอนนี้ <laughs> ก็วัดนิเทศเนี่ยแหละครับ ชัวร์ที่สุดครับไข่วัดนิเทศครับ
เอาแล้วที่จับได้คือได้อะไร
ได้29ครับ
แล้วตรงกับเลขธูป
เลขธูปจุดได้209ครับ
อาจจะเอาไปเสี่ยงโชคอีกทีหนึ่ง
เราจะลองเอาไปเสี่ยงโชคอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม